มาแล้วค่ะ บอดมาแล้ว
ไอให้เสียงไอเป็นตาฟังบ่ว่างั้น
เออแต่ฟังอยู่ กำมวนพอนั่นล่ะ
บ่มั่นใจ หน้าลาพุ่นในยามร้องเพลง คนก็บ่ยิ้มบ่หัว
เอาเขาเจ้าฟังล่ำเป็นเนาะ เขาเจ้าขึ้นน้ำคาเลขมืออื่นก็ได้จ่ายค่าเลข <laughs> คนจากสี่ล่ะสิอยู่เบิดจนสอดแจ้งถ้าเบิ่งไปหยัง
แม่นอยู่เฮามาลำวัดเทวราชก็หลายเนาะ
เออ กับ
แต่ว่ามื้อนี้มันนั่งตีสี่ครึ่ง
กับว่ายิ้มบ่หัวแบบนี้ล่ะตอนเฮามากันเมื่อบ้านไผ่น่ะ จนว่าเขาเจ้าไม่แม่นเขาเจ้าเก่งกว่าเฮาบ่เขาเจ้าหัวดีกว่าเฮาเขาเจ้าฮู้จักว่าเฮาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปจั่งซั้นจั่งซี้ เว้ากันก็ไม่ใช่โต้งอยู่ แม่งซื่อๆอยู่ แต่ว่าออกไปกับหัวให้หมู่ข่อยอยู่ได้ล่ะ
หัวบ่มื้อนี้
หัวแล้วเนาะ หัวจนๆอยู่ ตีสี่ครึ่งเพราะว่าเดินทางไกลสี่ร้อย
ถ้าหาร้อยเฮาก็แล่นมาแล้วจะไปย้าน
สี่ร้อยยี่สิบโล มีมื้อนี้ไกล แล้วก็มื้ออยู่อั่น เดือนมกรา วัดโกกากม่านซุ้มแพ เขาก็ใจเกินร้อย แม่นแล้วเพิ่น บ่ได้ขับรถเพิ่นนอน ข้อยบ่อยากเว้า คันข้อยเว้าต่อหน้าเพิ่นสิว่าคันข้อยเว้าต่อหน้าเพิ่นลาติล่ะเพิ่นสิว่าจั่งซี้ โอ้ยรอให้ ผู้ดีวันนี้ชุดขาวนะคะ ออกไปซับเทวดาไปแล้วนี่คนอ่อนซ่อนทั้งไปหยัง คิดฮอดเมียบ่มันก็ห่างกันแล้วผมไปกินสเต็กอยู่พุ่น อยู่ปากช่องพุ่นมันไปกินสเต็กสเต็ก กับเมีย เหงาบ่นอนนำกันเด้อเมื่อคืนนี่ก่อนสิแยกย้าย เพิ่นเหงามั้ง <laughs> น่าจะเหงาพุ่นน่ะไปแล้ว อ่าแขนล้าขาลอยนอนนำกับเมีย <laughs> อิ๊ว